สวัสดีค่ะ ทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคมแล้วนะคะ ทุกท่านคะได้ไปลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน MThai หรือยังถ้าเราลงทะเบียนกันตอนนี้นะคะ MThai ได้จับมือกับไทยประกันชีวิตค่ะมอบประกันอุบัติเหตุให้กับทุกท่านนะคะในวงเงินสูงถึง 30,000 บาทเลยทีเดียวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนเลยนะคะอย่าพลาดสิ่งดีๆที่ทาง MThai จัดให้ทุกท่านค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าในรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์กันสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันอังคารแล้วก็วันเสาร์วันนี้นะคะดวงดีในเรื่องของการเงินค่ะแล้วก็ในเรื่องของการงานก็ยังคล่องตัวนะ การมองหาช่องทางการลงทุนต่างๆเนี่ยก็ได้กำไรอย่างที่เราตั้งใจไว้นะคะระมัดระวังเรื่องของการไว้ใจคนอื่นบ้างสักนิดค่ะโดยเฉพาะในเรื่องเงินทองนะเพราะมันจะทำให้เกิดความเสียหายได้ สำหรับดวงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ค่ะวันนี้ดวงดีในเรื่องของความรักค่ะแล้วก็ยังดีในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะจะมีของขวัญของฝากจากเพศตรงข้ามนะคะเข้ามาหาเรา เรื่องหน้าที่การงานยังไปได้เรื่อยๆนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนักนะคะระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายที่เกินตัวนะคะหรือซื้อข้าวของที่ไม่จำเป็นเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาหนี้สินได้ สีมงคลวันนี้จะเป็นสีชมพูสีเทาสีดำแล้วก็น้ำเงินค่ะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีพระแม่รัศมีองค์พญานาคราชนะคะแล้วก็พระราหู3องค์นี้นะเสริมดวงการเงินกับโชคลาภค่ะส่วนหลวงพ่อเปิ่นกับหลวงปู่เอี่ยมนะคะก็จะเสริมดวงการงานนะคะ สำหรับเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้นะคะขอให้เป็นเครื่องประดับที่เป็นสีทองหรือเป็นทองคำก็ได้ค่ะแล้วก็พลอยสีขาวหามาสวมใส่ติดตัวไว้ค่ะนะคะเพราะว่าจะนำโชคลาภให้กับทุกๆท่าน คนที่เกิดในวันนี้นะคะหรือเกิดในช่วงของเดือนพฤษภาในรอบสัปดาห์นี้นะคะจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยนะคะก็ขอให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างถาวรวัตถุค่ะ จะเป็นในเรื่องของโบสถ์วิหารได้หมดนะคะหรือการซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้เพราะอานิสงส์ตัวนี้จะทำให้เรามีความมั่นคงในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดีเรื่องทรัพย์สินเงินทองก็ดี ส่วนอาหารที่จะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระนะคะหรือถวายสังฆทานเนี่ยขอให้มีชื่อของคำว่ารวมมิตรนะคะจะเป็นต้มยำรวมมิตรผัดผักรวมมิตรนะคะขนมรวมมิตรก็ได้เพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดเราจะทำอะไรเราจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างรอบตัวค่ะ มาถึงช่วงของการดูตัวเลขกันสักนิดหนึ่งเมื่อวานเนี่ยตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ414แล้วก็10รอบนี้ตัวเน้นเลข1ค่ะเข้ามาในหลัก10บนนะคะแล้วก็10ล่างแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งคือเลข4ก็เข้ามาในหลักหน่วยบนด้วยเช่นกันชุดวินค่ะเข้า2ตัวบนคือ14แล้วก็ชุดจับคู่นะเข้ามา2ตัวล่างตรงๆเลยค่ะคือเลข10 ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 319 แล้วก็ 32 รอบนี้ตัวเน้นเลข 1 ค่ะ เข้ามาในหลัก 10 บนนะคะ แล้วก็ยังเข้ามาตัวกลับของ 2 ตัวบนนะคะ ของชุดจับคู่ด้วยก็คือเลข 19 มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคม ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 6 เลข 2 เลข 5 เลข 0 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 6 ชุดจับคู่ 31 34 37 38 39 16 46 76 86 96 ในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 7 เลข 6 เลข 1 เลข 0 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 23 24 25 28 29 37 47 57 87 97 แล้วในรอบ 19.30 น.ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 2 เลข 1 เลข 7 เลข 9 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 2 ชุดจับคู่ 60 63 64 65 68 02 32 42 52 82 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันศุกร์เลยนะคะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะหมั่นทำบุญค่ะหมั่นให้ทานอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เรามีเงินนะคะ แล้วก็มีโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อย่าลืมค่ะ เข้าไปลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน MThai นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับสิทธิประกันอุบัติเหตุนะคะ ในวงเงินถึง 30,000 บาท ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 มิถุนายนเลยค่ะ พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดักมี วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะ